สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ พวงกุญแจนะคะ เป็นลูกปัด รูปเชอรี่นะคะเริ่มต้นที่เตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี ลูกปัดสีแดงนะคะ 9 เม็ด แล้วก็ลูกปัดสีเขียว 3 เม็ดค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ เอ็นนะคะ เอ็นก็ใช้ยาวประมาณ 2 ฟุตค่ะ เริ่มต้นที่การร้อยลูกปัดสีแดงนะคะ 3 เม็ดค่ะ 3 เม็ดแบบนี้นะคะ ต่อไปเม็ดที่ 4 ค่ะ เม็ดที่ 4 เราจะไขว้นะคะ ไขว้ก็คือ สวนลูกปัดนะคะ เข้าคนละทางกันนะคะ สวน หนึ่งเข้าข้างซ้ายข้างขวานะคะ ลูกปัดค่ะ เราก็จะได้ ปัด 1 วงอย่างนี้นะคะ 4 เม็ดอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ใส่ข้างซ้ายและข้างขวาข้างละเม็ดด้วยสีแดงนะคะ 6 เม็ดแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะเม็ดที่ 7 นะคะ เม็ดที่ 7 ก็จะไขว้กันค่ะ หรือว่าสวนกันนั่นเองนะคะ เราจะได้ลูกปัดเป็น 2 วงอย่างนี้นะคะ ไป 7 เม็ดแล้วนะคะ ต่อไปข้างซ้ายเราจะใส่สีเขียว ข้างขวาเราจะใส่สีแดงค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ 2 วงไป 2 ข้างอย่างนี้นะคะ นะคะ ต่อไปเม็ดต่อไปเราจะไขว้นะคะ ไขว้ด้วยสีเขียวค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ 3 วงค่ะ วงหนึ่งนะคะ อย่างนี้เนาะ ไม่ชัด นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่ข้างซ้ายด้วยสีเขียว ข้างขวาด้วยสีแดงค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ 2 เม็ดนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ เป็นก้ามปูอย่างนี้นะคะ 2 เม็ดนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะอ้อมไปค่ะ อ้อมไปสวนที่เม็ดแรกเลยนะคะ เม็ดที่ นะคะ สวนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่ารักไหมคะ ลูกเชอรี่ของเรานะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำสายสำหรับที่จะ ทำไปแขวนพวงกุญแจนะคะ